สวัสดีครับทุกคนครับ Jacky นะครับและตอนนี้เราอยู่ในช่วงเปิดใจคุย เปิดใจคุยในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องการ์ตูนในความทรงจำของพวกเรา ซึ่งการ์ตูนที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนแน่นอนก็ต้องหนีไม่พ้นการ์ตูนอย่างเรื่อง Courage the Cowardly Dog The Grim Adventures of Billy and Mandy Ed, Edd and Eddy Scooby-Doo Codename Kids Next Door Cow and Chicken และเรื่องอื่นๆอีกมากมายที่ผมยิ่งพูดก็ยิ่งรู้สึกอยากจะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆ ขอเวลาสักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว Jacky นี่มันเพลงประกอบเรื่องพี่มากพระโขนงไม่ใช่เหรอ
<laughs> จริงดิโอเค กลับเข้าเรื่อง แต่มันมีอยู่การ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ตัวผมเองเนี่ยคิดว่ามันเป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ฉีกแนวและเปิดโอกาสให้กับการ์ตูนใหม่ๆที่ตามมาทีหลัง ซึ่งการ์ตูนยุคใหม่ก็ได้ถือโอกาสใช้ความสำเร็จจากการ์ตูนเรื่องนี้ทำให้เกิดการ์ตูนเรื่องใหม่ๆอีกมากมาย ที่มีแนวทางคล้ายกันกับการ์ตูนเรื่องที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้อีกด้วย และเหตุผลที่เรื่องนี้ประสบความสำเร็จในการสร้างลักษณะพิเศษเป็นของตัวเอง และทำให้เป็นเรื่องที่ถูกจดจำก็เป็นเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่สร้างโดยมุ่งประเด็นไปที่เด็กอัจฉริยะที่สร้างเทคโนโลยีล้ำสมัยด้วยตัวเองในห้องของเขา โดยที่พ่อแม่เนี่ยไม่รู้เลย และผมเกริ่นมาซะขนาดนี้แล้วเพื่อนๆก็น่าจะรู้ดีแล้วใช่ไหมครับว่าผมกำลังพูดถึงการ์ตูนเรื่องอะไรอยู่ ซึ่งการ์ตูนที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเรื่อง Dexter's Laboratory หรือที่รู้จักกันในชื่อห้องทดลองของ Dexter เพื่อนๆ ก็น่าจะรู้จักกันดีใช่ไหมครับ ว่าการ์ตูนเรื่อง Dexter's Laboratory เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่เรียกว่า Childhood Cartoon อย่างแท้ทรูที่สุดก็ว่าได้ เพราะเหตุนี้มันไม่แปลกเลยที่การ์ตูนเรื่องนี้จะเรียกว่าการ์ตูนในความทรงจำของผม Dexter's Laboratory เนี่ยก็ได้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า โดย Genndy Tartakovsky และถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยตัว Genndy Tartakovsky ก็ยังเป็นผู้สร้างการ์ตูนในตำนานดังๆ อีกหลายเรื่องเลย อย่างเรื่อง Samurai Jack อีกด้วยนะครับ โอเค กลับเข้าเรื่อง ซึ่งการ์ตูนเรื่อง Dexter's Laboratory เป็นการ์ตูนแนว Science Fiction Comedy ที่ได้ถูกนำมาฉายที่ Water Cartoon ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนที่จะถูกนำมาฉายครั้งแรกบน Cartoon Network ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก จนถึงปี สองพันสาม ด้วย สี่ ซีซั่นโดยรวม หรือ ห้าสิบสอง ตอนรวมกันทั้งหมด และเราก็ยังสามารถรับชมการ์ตูนเรื่องนี้ผ่านหลายช่องทางเลยทีเดียวอย่าง Boomerang เอช บี โอ Max Amazon Prime ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจจริงๆนะว่าการ์ตูนดีๆแบบนี้เนี่ยทำไมมันไม่มีภาคต่อหรือภาคที่เขาเอามาทำใหม่นะ อย่างการ์ตูนเรื่องอื่นๆ และในเวลาว่างๆเนี่ยตอนช่วงซัมเมอร์ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปดูการ์ตูนเรื่องนี้ใหม่อีกทีนะ ซึ่งผมขอบอกตรงๆเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเสน่ห์ในแบบของมันจริงๆ ที่ทำให้ผมดูแล้วก็ยังสามารถมีความสุขกับมันได้อยู่ดี แม้เวลาเนี่ยจะผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็ตามนะครับ สงสัยอาจจะเป็นเพราะความคิดสร้างสรรค์ที่แฝงอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้ จึงทำให้เด็กอย่างผมเนี่ยในตอนนั้นหลงใหลกับการ์ตูนเรื่องนี้เป็นอย่างมาก และด้วยองค์ประกอบอื่นๆที่ทำออกมาได้ดี ก็อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยยังไม่สามารถลืมการ์ตูนเรื่องนี้ได้เลย เพราะเหตุนี้สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมขอมาบอกเพื่อนๆทุกคนว่า ทำไม Dexter's Laboratory ถึงเป็นเรื่องที่ถูกจดจำสำหรับเรื่อง Dexter's Laboratory ทุกภาคถ้าจะสรุปสั้นๆนะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กอัจฉริยะคนหนึ่งที่มีชื่อว่า Dexter ซึ่งตัว Dexter เนี่ยเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะที่มีห้องทดลองของเขาอยู่ในห้องนอนของเขาเอง เพื่อที่ตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจากพ่อแม่ของเขาได้ แต่ผมก็แอบสงสัยไม่ได้จริงๆนะว่าแบบห้องแลบใหญ่ซะขนาดนี้เนี่ยเขาเอาไปซ่อนที่ไหนนะครับแบบเอาไปซ่อนในกำแพงหรือว่าอะไรแล้วคนด้านนอกเนี่ยก็ไม่เห็นนะแต่มันก็เป็นการ์ตูนเนาะเราก็ต้องเข้าใจตรงนี้นะโอเคมาและทุกๆวันพี่สาวของเขาที่มีชื่อว่าดีดี้ก็จะหาวิธีเข้าไปในห้องทดลองลับของ Dexter ได้อยู่ตลอด และทำการแกล้งหรือป่วนประสาท Dexter นับครั้งไม่ถ้วน และในขณะเดียวกันตัว Dexter เองเนี่ยก็ยังมีคู่แข่งที่มีชื่อว่าแมนดาร์กตัวแมนดาร์กเองเนี่ยก็จะเป็นเพื่อนร่วมชั้นเดียวกับ Dexter ที่ยังมีนิสัยคล้ายกับ Dexter และยังเป็นนักประดิษฐ์อัจฉริยะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเขาเองก็ยังมีใจให้กับพี่สาวของคู่แข่งของเขาอีกด้วยก็คือดีดี้นะครับและในบางตอนเราก็จะสามารถเห็นตัว Dexter ออกนอกห้องทดลองของเขา เพื่อที่เขาเนี่ยจะสามารถไปประจนภัยกับซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของเขาได้ อย่างตัว Major Glory
กัปตันอเมริกาแบบงบน้อย
Van Halen
ตอแบบถือกีตาร์แทนค้อน
หรืออย่าง Krunk
The Hulk แบบสีม่วง
เรื่องก็จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับทุกตอนของการ์ตูนซีรีส์เรื่องนี้ แต่เพราะอะไรมันถึงเป็นเรื่องที่ถูกจดจำและเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนในตำนานเลยก็ว่าได้ ผมขอเริ่มด้วยสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็แล้วกันนะครับ มันก็คือเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ที่แฝงอยู่ในแต่ละตอน เพื่อนๆจำทุกตอนของ Dexter's Laboratory ได้ไหมครับ ตอนเริ่มเรื่องเนี่ยตัว Dexter จะมีของที่เขาได้สร้างทิ้งไว้ ที่ตอนเด็กเนี่ยผมดูแล้วผมขอบอกเลยนะครับว่ามันดูเท่มากๆ แต่ตอนโตแล้วเนี่ยผมก็เริ่มคิดกับตัวเองว่าผมเห็นว่ามันดูเท่ได้ไงวะตอนเด็ก การที่เด็กอย่างเราเนี่ยได้เห็นอะไรที่ดูแล้วแปลกใหม่ในตอนเด็ก เห็นพวกสิ่งประดิษฐ์ที่ดูแล้วแปลกตาสุดๆ มันก็สามารถจุดไฟและจุดจินตนาการของเราได้ในฐานะเด็กอย่างเราได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว หรือยกตัวอย่างตอนเปิดเรื่องนะครับของทุกตอนเลยของ Dexter's Laboratory เขาก็จะมีอะไรที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านอยู่ตลอดเลยนะครับเพื่อที่จะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ อย่างตอนเปิดเรื่องของซีซั่นที่ หนึ่ง ตอนที่ หนึ่ง ที่ถูกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ของ Dexter's Laboratory ที่มีชื่อว่า D-Dimensional เปิดมาแล้วก็สามารถเห็นการจัดการปัญหาของ Dexter ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆแล้วเนาะ อย่างใช้ปืนเลเซอร์ยักษ์เนี่ยยิงตัวสัตว์ประหลาด เอาตัวเองใส่เครื่องบินและปล่อยลงมาให้มันระเบิด พอดูแล้วตอนนี้ผมขอบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า โอ้โห คือโอ้โหการ์ตูนเรื่องนี้คือแบบโคตรครีเอทีฟแบบสร้างสรรค์สุดๆ แบบถ้าเป็นคนดูปกตินะ หรือว่าคนปกติเนี่ย มันก็หาอะไรที่มันง่ายๆ ยิงสัตว์ประหลาดแหละตายจบ แต่แบบพอดูแค่นี้มันทำให้เรารู้เลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีแนวทางที่ไม่เหมือนกับการ์ตูนเรื่องอื่นๆจริงๆ และมีไอเดียที่สร้างสรรค์อยู่ตลอดในการจัดการปัญหาต่างๆที่เขาได้เผชิญ ซึ่งผมคิดว่าการที่ผู้เขียนเนี่ยได้เปิดเรื่องมาแบบนี้ ผมขอบอกเลยนะครับว่ามันเป็นการเปิดเรื่องที่ดีมาก และสร้างสรรค์มากเลยทีเดียว ถ้ามีผู้ปกครองเนี่ยคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดเนาะ โดยเฉพาะในสมัยก่อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีการ์ตูนทำแนวพวก science fiction comedy แบบนี้ออกมาอีกด้วย จึงไม่แปลกเลยที่คนหลายคนในสมัยนั้นจะหันมาดูเรื่องอย่าง Dexter's Laboratory และได้แรงบันดาลใจทำเรื่องออกมาที่มีความคล้ายกันกับเรื่องนี้อีกด้วย และนอกเหนือจากความคิดสร้างสรรค์ที่แฝงอยู่ในแต่ละตอนของเรื่องนี้แล้ว ผมก็ยังชอบเรื่องของตัวละครที่ผู้เขียนได้ใช้ประกอบอยู่ในเรื่องอีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น Dexter ตัว Dexter เองเนี่ยก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นเด็กฉลาดกว่าคนอื่นๆในห้องอะเนาะ ถ้าจะให้เทียบ Dexter น่าจะมีความฉลาดพอๆกับไอน์สไตน์กับฮอว์กินเนี่ยรวมร่างกันซะอีก นั่นก็ยังถือว่าพูดน้อยไปสำหรับเด็กคนนี้ที่สามารถสร้างห้องแลบของเขาใหญ่ซะขนาดนี้โดยที่พ่อแม่เนี่ยไม่รู้ ก็เป็นว่า Dexter เป็นเด็กอัจฉริยะจบนะ ซึ่งผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่น่าจดจำเป็นอย่างมาก พอพูดถึงชื่อ Dexter แล้ว อย่างแรกที่เราคิดถึงเนี่ยก็น่าจะนึกถึงทรงผมของเขาที่เป็นทรงผมสีส้ม เด็กตัวเล็กๆ และแว่นตาที่ใหญ่เกินตัว บวกกับนิสัยของ Dexter ที่เป็นเอกลักษณ์ เด็กที่มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคนทั้งหมดในบ้านรวมกันเลยก็ว่าได้ เป็นเด็กที่สมองโตเกินวัยนะพูดง่ายๆ ซึ่งตรงกันข้ามกับพี่สาวของเขาดีดี้ตัวดีดี้เนี่ยจะมีนิสัยที่ไม่เหมือนกับน้องชายของเขาเลยสักนิด จะเป็นพี่ที่ทำตัวเหมือนเด็กอยู่ตลอด และมีนิสัยที่ชอบแกล้ง Dexter อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอะไรที่ Dexter ได้ประดิษฐ์ขึ้นมา พี่สาวของเขาเนี่ยก็จะคอยทำมันพังอยู่ตลอด เอาจริงๆนะครับ ผมว่าดูแค่ตัวละคร สอง ตัวนี้เนี่ยก็สามารถทำให้เรารู้และจดจำเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีแล้ว เพราะทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่มี chemistry หรือปฏิสัมพันธ์ที่ดีเลยทีเดียว แม้ทั้งสองเนี่ยจะมีนิสัยที่ตรงกันข้ามกันอย่างเห็นได้ชัด แต่ในขณะเดียวกัน ผมกลับมองว่ามันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของการ์ตูนเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ผมเชื่อเลยนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนตอนเห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วอาจจะจำเรื่องราวของ Dexter's Laboratory ได้แบบลางๆ แต่ไม่ทั้งหมด แต่รับประกันได้หากเพื่อนๆได้เคยดูเรื่องนี้แล้วคุ้นเคยกับมันในสมัยเด็ก พอได้ยินชื่อเรื่องอย่างน้อยเลยนะครับ ทุกคนก็ต้องจำตัวละครหลักของเราอย่าง Dexter ได้อย่างแน่นอน และห้องทดลองลับของเขา จริงๆจำได้แค่นี้มันก็สามารถทำให้การ์ตูนเรื่องหนึ่งกลายเป็นการ์ตูนในตำนานก็ได้แล้วล่ะครับ หรือการ์ตูนในความทรงจำของพวกเรา และผมก็เชื่อว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะการที่ผู้เขียนอย่างตัวเจนดี้ทาทาคอสกี้ได้ออกแบบตัวละครของเขาให้น่าจดจำและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเหมือนที่ผมได้พูดไป และอีกอย่างที่ผมอยากพูดถึงเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องนี้ก็หนีไม่พ้นพวกเสียงเพลงประกอบที่ผู้เขียนได้ใช้ในการดำเนินเรื่องนี้อีกด้วย ผมอยากให้เพื่อนๆลองฟังแค่เสียงเพลงตอนเริ่มหรือ theme song ของ Dexter's Laboratory ก่อนก็แล้วกัน ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะคิดกันยังไงและได้อารมณ์ประมาณไหนสำหรับผมนะ ผมคิดว่ามันเป็นเพลงที่เหมาะสมมากสำหรับการ์ตูนแนว Science Fiction และพอผมเนี่ยมาฟังดูดีๆแล้ว ผมรู้สึกตัวเองเนี่ยเป็นเหมือน Mad Scientist คนหนึ่งที่กำลังทำการทดลองอะไรบางอย่างอยู่ในห้องแลบ แล้วผมก็รู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นคนอัจฉริยะ
โอ้โห โคตรอัจฉริยะเลยว่ะ Jacky ฟังแค่นี้คิดไปได้ไกลเลยนะ very good
โอเค โอเค ฟังผมก่อน นั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกตอนที่ผมเนี่ยยังเป็นเด็กอยู่ตอนที่ได้ยินเสียง theme song ของเรื่องนี้แล้ว เอาจริงๆ theme song ของการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างที่ผมเนี่ยพูดไม่ถูกเลยจริงๆ แต่เท่าที่ผมจำได้ตอนที่ผมยังเป็นเด็กอยู่นะ ผมได้ความรู้สึกแบบนี้จริง ๆ และมันทำให้ผมเองเนี่ยเริ่มสนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ การคิดสิ่งใหม่ๆ และการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ มันทำให้ผมตอนนั้นเนี่ยเด็กตัวเล็กๆ อยากเป็นเหมือน Dexter และทำอะไรใหม่ๆที่ผมเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน เพื่อนๆจะว่าผมมโนก็ได้นะตอนนี้ แต่นั่นคือความรู้สึกของเด็ก ห้า ขวบจริงๆนะครับ
อืม ไม่น่าแน่เรียกมาเรียนสายวิศวะ เรียนมหาลัยต่างประเทศ สร้างหุ่นยนต์ซะอีก สงสัยได้แรงบันดาลใจมาจากการ์ตูนเรื่องนี้อะเนาะ
แป๊บแป๊บไม่ใช่แล้ว <laughs> นั่นก็มโนไถไปเรื่อยๆเนาะโอเค กลับเข้าเรื่อง แม้แต่เวลาเนี่ยจะผ่านไปนานเท่าไหร่แล้วก็ตาม ตัวผมเองเนี่ยก็ยังสามารถจำ theme song สุดคลาสสิกของการ์ตูนเรื่องนี้ได้อยู่ดี บวกกับความทรงจำดีๆของตัวเองกับการดูการ์ตูนเรื่องนี้อยู่ และคิดอยู่ในใจว่าสักวันเนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะเป็นแบบ Dexter ให้ได้ คนมีความฝันก็ดีกว่าไม่มีอะเนาะ อย่างสุดท้ายที่ผมไม่พูดเลยไม่ได้ก็คือเรื่องของภาพและ art style ที่ผู้เขียนได้เลือกนำมาใช้สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้มาโดยตลอดทั้ง สี่ ซีซั่นเลยไม่เคยเปลี่ยน เอาจริงๆ พวกภาพและ art style ของการ์ตูนที่อยู่ในสมัยยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันห้า จะมีอารมณ์ที่คล้ายๆกันอย่างเห็นได้ชัด ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนอย่างเรื่อง The Grim Adventure of Billy and Mandy Codename Kids Next Door Cow and Chicken I Am Weasel Johnny Bravo จนถึงเรื่องที่ไม่ควรนำมาฉายอย่างเรื่อง Samurai Jack ให้เด็กดูเนาะ โอ้โหซาดิสจริงๆ การ์ตูนทั้งหมดนี้ก็มีความคล้ายกันในเรื่องของ art style และลายเส้นที่เขาได้นำมาใช้อีกด้วย ซึ่งผมคิดว่าการที่ผู้เขียนอย่างตัว Genndy Tartakovsky ได้ใช้ art style ที่เราเรียกว่าตามเทรนด์มันก็เป็นไอเดียที่ดีเลยทีเดียว เพราะมาถึงตอนนี้แล้วผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็ยังสามารถจำการ์ตูนที่ผมได้พูดมาก่อนหน้านี้ได้อย่างน้อยสักหนึ่งเรื่อง และทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะองค์ประกอบต่างๆ ของเรื่องจนถึงการวาดภาพที่ผู้เขียนได้ใช้ ที่ทำให้การ์ตูนหลาย ๆ เรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จนถึงปี สองพันห้า เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ลืมยากที่สุดสำหรับคนหลายคน และพอมาถึงท้ายคลิปแล้ว ทั้งหมดนี้ก็คือเหตุผลที่ผมเองคิดว่าทำให้การ์ตูนเรื่อง Dexter Laboratory เป็นหนึ่งในการ์ตูนที่ต้องถูกจดจำโดยคนดูอย่างเรานะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไง หรือว่าจำ Dexter กันยังไงเนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์ลงมาบอกด้านล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอ่าน ถ้าจะสรุปสั้นๆ ผมคิดว่าการ์ตูนในแต่ละยุคสมัยของมันก็เป็นการ์ตูนที่จะถูกจดจำในเจเนอเรชันนั้นๆ แต่ส่วนตัวเท่าที่ผมมองแล้ว ผมคิดว่าทุกการ์ตูนย่อมมีข้อดีของมันอยู่เสมอ ไม่ว่าเปลือกภายนอกของมันเนี่ยอาจจะเป็นการ์ตูนที่ไม่มีสาระ และอาจจะดูปัญญาอ่อนด้วยซ้ำแต่พอโตขึ้นแล้ว เราก็จะสามารถเห็นข้อความดีๆ และข้อคิดที่ลึกซึ้งที่ซ่อนอยู่ในตัวการ์ตูนได้อย่างชัดเจน ซึ่งพอมาถึงตอนนี้แล้วผมขอบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เสียใจเลยที่ผมชอบดูการ์ตูนมาตั้งแต่เด็ก เพราะตอนโตมันสอนให้ผมเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักคิด และรู้จักคิดให้นอกกรอบที่กำหนดเหมือนกับเรื่อง Dexter's Laboratory ที่มีเนื้อเรื่องที่สุดสร้างสรรค์และเรียบง่ายไปพร้อมๆกัน ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผมชอบในเรื่องของวิทยาศาสตร์ และการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ในตอนเด็ก จนมาถึงตอนนี้ตอนที่ผมโตแล้วเนี่ยผมเรียนในด้านของวิศวกรรมไฟฟ้า ที่ผมเองตอนเด็กเคยคิดที่จะอยากทำตามการ์ตูนที่ผมชื่นชอบ เพราะเหตุนี้ถ้าผู้ปกครองคนไหนเนี่ยดูคลิปวิดีโอของผมอยู่นะครับ ผมอยากบอกทุกท่านให้รู้ว่าการที่ทุกท่านเนี่ยให้ลูกของคุณดูการ์ตูนในตอนเด็ก มันไม่ได้เป็นข้อเสียเลยซะทีเดียว ถ้าเรารู้จักการกำหนดเวลานะ แบบพยายามหาเวลาว่างๆไปดูกับการ์ตูนกับลูกๆของคุณ ซึ่งผมกลับมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้เด็กรู้จักตามหา passion ตัวเองตั้งแต่เล็ก และเลือกแนวทางและสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบเองเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กเลยนะครับ และพอโตขึ้นแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยจะได้มีเป้าหมายในชีวิตที่ชัดเจน และ passion ที่เขาเนี่ยกำลังตามหา และพร้อมๆกันนะครับเขาก็สามารถมีความทรงจำดีๆ กับภาพในวัยเด็กที่เขาเนี่ยได้ดูการ์ตูนที่เขาชื่นชอบ กับคนที่เขารักมากที่สุดในชีวิตอีกด้วย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด Like กด Share และก็กด Subscribe ด้วยนะครับกับช่องของผมที่ Jacky Lam และเจอกันใหม่อีกทีในสัปดาห์หน้านะครับผม สวัสดีครับ โชคดีครับ